สำหรับท่านที่มีอาการปวดหลังนะปวดเอวร้าวลงขานะครับอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับวันนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยที่เป็นการดูแลแบบตรงจุดตรงวิธีมากที่สุดแล้วนะครับวันนี้นะครับจะมีอยู่สองตัวที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับที่จะไปช่วยนะครับในการฟื้นฟูแบบตรงจุดเลยเวลาที่พ่อแม่นะครับไปดูแลมาหลายเรื่องอาจจะไปกินมาหลายอย่างแล้วมันยังไม่ดีขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่แปลว่าสารอาหารอันนั้นไม่ดีไม่ใช่นะครับแต่แค่มันเป็นสารอาหารที่มันไม่ได้รักษาตรงจุดเท่านั้นเองถ้ามารักษาตรงจุดเราต้องดีขึ้นนะครับวันนี้จะมีอยู่สองตัวที่อยากจะแนะนำนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสารสกัดที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมอะแปลว่าหมอนรองกระดูกเราครับมันเป็นกระดูกอ่อนนะครับซึ่งในร่างกายเราจะมีกระดูกแข็งกับกระดูกอ่อนถูกต้องไหมครับคราวนี้พอกระดูกอ่อนเราเสื่อมนะครับหมอนรองกระดูกยุบตัวหรือมันปลิ้นออกมากดทับเส้นประสาทตัวนี้ครับมันจะไปช่วยสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่ซึ่งตัวนี้ครับก็คือคอนไดตินธรรมชาติจากจมูกปลาแซลมอนเป็น trademark นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นทำไมต้องใช้จมูกปลาแซลมอนคุณแม่ตัวนี้นะครับมันเป็นคอนไดตินชนิดเดียวกับในร่างกายของมนุษย์เพราะเวลาที่เรากินเข้าไปอ่ะมันจะดูดซึมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้หนึ่งเม็ดก่อนนอนลดอาการปวดได้นะครับลดอาการปวดปวดตามข้อปวดเอวปวดเข่านะครับดูแลได้หมดเลยเพราะมันเป็นการลดความเสื่อมของกระดูกอ่อนนะครับส่วนตัวที่สองตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นประสาทครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีอาการปวดร้าวลงขาปวดร้าวลงสะโพกยิ่งเดินยิ่งปวดกล้ามเนื้ออ่อนแรงขับถ่ายลำบากอันนี้แปลว่าเส้นประสาทเราเสียแล้วนะครับเส้นประสาทเสียต้องฟื้นฟูเส้นประสาทตัวนี้จะมีสารสื่อนำประสาทนะครับที่มันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นนะครับให้เส้นประสาทเราคืนตัวอาการปวดต่างๆตรงนั้นนะครับอาการปวดร้าวลงขาที่เคยบอกมันจะดีขึ้น